สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับครูแพเกษตรพอเพียงนะครับ ไม่ได้อัพคลิปมานานมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้าสวนข้างบ้าน นานมากเลยนะครับ อันนี้ก็ยังร่วงทุกวันนะครับ ดอกเพกานะครับ ดู พวกขิงนะไม่ ที่ชำไว้นะครับแปะตำปึงไม่ได้เข้ามาดูนานมากนะฮะ เพื่อนดูต้นกล้วย อันนี้ ปลีกล้วยนะครับ กินสดๆกับน้ำพริกนะครับหรือ เอาไปแกงใส่ปลาใส่ไก่นี่ก็อร่อยนะฮะเอาไปยำ นะครับอร่อย อันนี้ เพกามันร่วงมันเองนะครับไม่ได้เก็บไม่ได้กินเลย ครับ นะครับ ดอกมันร่วงเต็มนะครับ ดอกนี่ ร่วงเต็มเลย ไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรเนื่องจากว่า เป็นหน้าฝนเห็นฝนตก ก็เลยไม่ได้เข้ามาดูแลนะครับ แปะตำปึงก็นะฮะ แตกยอดยาวกันหมดนะไม่ได้ชำไม่ได้อะไรหัก แมว หมาวิ่งผ่านนี่ก็หัก วอเตอร์เกตนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นหน้าฝนนะฮะก็เลย ไม่ได้ดูเลยนะฮะ ต้นผงชูรสนี่ยังงามอยู่นะฮะ กะเพรานะครับ มีหอยทากมากินนะฮะ พริกนี่ก็แดงแห้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ที่ ยอดอันนี้ก็มาชำไว้นะครับแปะตำปึงนะครับที่มันยาวแล้วก็มาชำไว้ นะครับเสียบติดเลยนะฮะหูเสืออย่างนี้เสียบติดเลยนะครับ อันนี้เป็นรางจืดนะฮะรางจืด พริกอย่างนี้ครับ ไม่ได้เก็บเลยนะครับ มะระขี้นกนี่ก็แก่หมดแล้วครับ มะระขี้นก ไม่ได้เก็บเลยนะฮะรางจืดงามๆทั้งนั้นนะครับ หูเสือนะครับหูเสือ รกมากนะครับฝั่งทางโน้นก็รกมากไม่ได้ดูกันเลย นะครับ อันนี้โดนฝนนะฮะ เอาไปผัดนะครับ ต้นผงชูรสนี่เอาไปผัด ตำลึงนะครับ ดอกอัญชันนี่ฮะ งามเหมือนเดิมมีให้กินตลอดนะฮะอัญชัน นะครับ ทางโน้นรกมากนะฮะรกมาก ไอตัวเหมียวนี่ เมียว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 คนเข้าสวนด้วยไม่ได้พาเข้าสวนนานแล้วนะลูกนะ ไม่ได้พาเข้าพ่อยุ่งเหลือเกินนะครับ ครับ ต้นอะไรต่อมีอะไรหน้าฝนดีไม่ตายไม่งั้นก็ตาย อันนี้มะอึนะฮะต้นมะอึ นะครับ มะอึนี้ ใส่ส้มตำนะครับใส่ส้มตำนะครับ อร่อยมากนะครับ แปะตำปึงนี่งามๆนะครับไม่ได้เด็ดไปกินนะครับ พวกข่าพวกแปะตำปึงพวกอะไรนะฮะ แตนก็มีฮะ กระถินนี่ไม่ได้ถอนทิ้งนะฮะ เกิดไปทั่วนะฮะ อัญชันนี่กินสดนะครับ หอยทากก็มากินหมดแล้วฮะ นี่พวกหอย ไม่ได้ดูนี่หอยขึ้นมากินใบกินอะไรมันหมดนะครับ ไม่ได้ลดไม่ได้ ขาเป็นไงครับขาปลูกใส่กระถาง นะครับเป็นไงบ้างเอ่ยต้นขู ก็ยังอยู่ดีๆนะครับ แปะตำปึงนะครับ ใส่กระถางเสียบไว้กระถางเดียวกันมีทุกชนิดนะฮะ ผงชูรสเพราะว่าเด็ดยอดแล้วมันเสียบมันก็ติดฮะก็เด็ดยอดแล้วก็เสียบติด นี่ เม็ดอะไรก็ลงในกระถางนี้ <laughs> พอลงในกระถางนี้ก็เกิดขึ้นหมดไม่รู้ว่าต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะ กระถางเดียวมีทุกชนิดนะฮะขาก็มีนะครับ ขาก็มี บอระเพ็ด อันนี้ต้นทูนนะครับมันโตขึ้นนี่กินกับส้มตำ นะครับมากินกับส้มตำ จะเหมือนเผือกนะครับแต่ไม่ใช่เผือกนะครับ เหมือนเผือก ช่วงนี้หน้าฝนครับก็ไม่ได้ลดมันก็ อยู่ได้นะฮะ อยู่ได้ของมันไป วอเตอร์เกตนะครับ ตลาดนี่เขาขายกันถุงละ35ถุงละ40นะฮะ ซึ่งมันปลูกง่ายนะฮะเพื่อนๆถ้าไม่มีพันธุ์นี่ก็ไปซื้อมานะเอายอดมันเนี่ยฮะ ชำใส่กระถางติดนะฮะแตกเต็มเหมือนของผมนี่ฮะ นะครับดูแลง่ายแต่จะชอบน้ำนิดนึงนะครับมีหลายสายพันธุ์นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะฮะ วอเตอร์เกตเหมือนกันนะครับ พันธุ์นี้จะออกสีม่วงๆแดงๆนะครับ กินกับน้ำพริกเป็นผักสลัดนะฮะ คนที่ชอบกินผักอวบน้ำนี่ สบายนะครับ วอเตอร์เกต ปลูกง่ายมากก็พวกชะพูนี่นะฮะ นะครับ ติดแล้วก็จะมีไหลมีอย่างนี้นะลามติดไปเรื่อยนะฮะเนี่ย ไหลไปเรื่อยแล้วก็ ออกรากอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อยเลยนี่ออกรากเราจะตัดตรงนี้ไปปลูกใส่กระถางก็ได้นะฮะ ไว้ประดับด้วยไว้เด็ดกินเพราะเรากินไม่เยอะหรอกฮะเพราะว่า ยิ่งคนในเมืองนะฮะ กินวันละ 4-5 ใบนี่เป็นสมุนไพรนะกินกับน้ำพริกอย่างนี้ แปะตำปึงเนี่ยแนะนำนะฮะเด็ดเลยเด็ดปั๊บอย่างนี้นะฮะ ถ้าไม่มีพันธุ์ก็ขอใครก็ได้หรือไม่ก็ซื้อตามตลาดถ้ามีเขามีขายฮะเด็ดปุ๊บแล้วก็ เสียบในกระถางปลูกไว้ประดับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ไว้กินได้ด้วย นะครับ พริกเพิกอย่างนี้นะฮะไม่ได้ดูแล ผมก็ปลูกใส่กระถางนั้นนะฮะ นะครับปลูกใส่กระถางไว้ประดับด้วย นะครับประดับด้วยไว้กินด้วยนะครับ วอเตอร์เกตเนี่ย ปลูกง่ายมากอันนี้ก็ลามไปทั่วนะระวังพวกหอยแค่นั้นนะฮะมาพวกหอยทากอย่างนี้ฮะ ทาก นี่คือตัวที่มากิน ผักเรานะครับ นี่อยู่ในกระถางมันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ไว้ชะพูนะไว้ใช้อ่อมนะกินกับอ่อมกินกับลาบนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กด Subscribe และกดติดตามนะครับไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ ด้วยนะครับข้างบ้านนะฮะสวนข้างบ้านอันนี้เป็นขี้ยาง นะครับ ก็วันนี้ ก็น่าจะได้ นี่แหละหัวปี หัวปีสดๆนี่นะฮะ ครับ นี่ก็แก่เกินไปแล้วนะ ครับ ในหัวปีสดๆนี่แหละ นะครับ กล้วยปลูกไว้กอเดียวก็ได้กินตลอดนะครับ โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ